โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็อยู่กับผมช่อง udomsak นะครับ Z สี่ร้อย นะครับผมวันนี้ ก็ได้หยิบกล้อง GoPro มาทำคลิปสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ว่าไม่ได้หยิบมานานนะครับผม ก็เนื่องด้วย กล้องผมนะครับ แบต GoPro เสื่อมครับผมบวมครับ ตอนนี้ก็เลยได้ ซื้อใหม่ครับผมเป็นของ Lazada วัยรุ่น Lazada ครับ ก็เลยลองหยิบเข้ามาดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ ทำคลิปมานานนะครับ เพราะว่าเราทำ คลายเครียดนะครับผม ไม่ได้แบบว่าจริงจัง เพื่อทำไปแล้วมีคนดูเยอะๆนะครับ <laughs> คิดไปอย่างนั้นนะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับสไตล์การทำคลิป ขับรถไปทำงานนะครับผม ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ทำงานอย่างเดียว แล้วก็ยุคสถานการณ์โควิด ด้วยนะครับ ไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ เศรษฐกิจ ตอนนี้ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น แต่เงินเดือนก็เท่าเดิม <laughs> สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ไปเลยไปเลย ถนนก็โล่งนะครับ เพราะว่ามัน เป็นสถานการณ์โควิด เขาให้ work from home หมดนะครับ เออแต่ว่าพวกผมไม่ได้มี work กับเขาหรอก ทำงานทำงาน ได้แต่บอกว่าทำงานทำงานนะครับ ไม่รู้ว่าเสียง จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือในการทดสอบอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้หยิบมาใช้นานมาก หลายเดือนเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้หยิบมาเลย เพราะว่าไม่รู้จะเอามาถ่ายอะไร ถ้าเกิดว่าทำงานขับรถไปทำงานอย่างเดียวอย่างนี้ก็ คนดูก็น่าจะ เบื่อนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคอนเทนต์ <laughs> เราไม่มีคอนเทนต์กับเขานะครับ เรา ทำเล่นๆ ทำไปเล่นๆคลายเครียดนะครับ โอ้ น้ำอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันยื่นมาแบบนี้วะ น่ากลัวเลย เราจะสังเกตได้นะครับ ร้านจะปิดหมดเลยนะครับ <laughs> จะไม่ค่อยมีร้านเปิดครับ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ วันปิดแล้วไม่เห็นมาหา เออ เรามีนี่นี่หว่า สายจวด สายจวด นี่สายจวด เดี๋ยวแวะใช้นี่ก่อนครับ แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ ร้านเปิด ร้านเปิด ตึ๊ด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  ลูกพี่ มาใส่หนีตามกฎหมาย เมื่อน้ำมักพินมาเอาเบียร์สี่ขวด สี่ขวดแม่นบ่
สามร้อยบาทครับห้าขวดครับ
ฮะ
ห้าขวด
หากวดเตะ เอา
หกห้าสามสิบเขียนไว้สามร้อย
คือผมบอกมันว่าจะกวดวะ
ห้าละ
หาสี่ขวดไว้แม่นบ่
ห้า
อืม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  อ๋อ หากวด
หากวดหากวด
เมียมันมาน้ำนี่ว่าเมื่อนั้นนะ
เอาพี่เอา
เออ รอบแรกยังซี่กวดเนาะ
รอบแรก ได้ไปแล้ว
ครับ โอเคโอเค ฮะ ว้ายเขาใกล้กันไม่ได้ ไปแล้วเลยเว้ย
ของเสียไว้เนาะ
<laughs> โอเคก็เราก็ชำระหนี้ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีคลิปหรอกถือว่ากดให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไม่กดกระดิ่งก็ได้ <laughs> นานๆทีค่อยเข้ามาดูกันก็ได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ